สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในชื่อของ RMUTP Live นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ฝนนำเรื่องราวคดีอาชญากรรมที่คนร้ายนั้นกระทำต่อศพอย่างโหดเหี้ยมทารุณนะคะมาฝากกัน เมื่อวานเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ฝนตั้งชื่อเรื่องว่า เรื่องสยองในดินแดนสวรรค์นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใน รัฐโอไฮโอนะคะเมืองฮามิลตันซึ่งขึ้นชื่อลือชาว่าเป็นเมืองที่สงบสวยงามต้นไม้เขียวขจีแต่ว่าอยู่ๆวันหนึ่งค่ะมันก็เกิดเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นหลังจากที่เด็กน้อย2คนเป็นพี่น้องกันไปตกปลาอยู่ในสระน้ำบึงน้ำแต่สิ่งที่ตกขึ้นมาได้ก็คือกะโหลกปริศนาซึ่งเมื่อวานเนี่ยฝนเล่าไปถึงเรื่องราวของการสืบสวนสอบสวนคดีนะคะว่าสุดท้ายแล้วก็ไปค้นพบว่ากะโหลกปริศนาเนี่ยคือกะโหลกของทีน่ามอสซึ่งเชื่อมโยงไปกับบุคคลผู้ต้องสงสัยนั่นก็คือสามีของเธอนั่นก็คือทิมนั่นเองก็เล่าเรื่องราวไปถึงที่ตำรวจเนี่ยตรวจสอบหลักฐานแล้วก็โฟกัสไปที่ผู้กระทำความผิดหรือผู้ต้องสงสัยในขณะนี้นั่นก็คือทิมนั่นเองหลังจากหลักฐานชิ้นสุดท้ายนะคะกับคนร้ายอำมหิตอันนี้นะคะความยากในการพิสูจน์ความจริงนะคะด้วยวิธีการทางนิติวิทยาศาสตร์คือการใช้หลักฐานเสี้ยวกะโหลกที่ได้มาเนี่ยยืนยันตัวตนค้นหาเจ้าของกะโหลกชิ้นนี้เพราะโดยปกติแล้วการยืนยันตัวตนที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้ฟัน แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าสิ่งที่ค้นพบในเสี้ยวกะโหลกนั้นเนี่ยฟันน่ะถูกเลาะออกไปเกือบหมดเลยเหลือแค่เศษเสี้ยวฟันกรามซี่สุดท้ายเท่านั้นนะคะ ทางสถานทันตกรรมเองค่ะจะมีการบันทึกฟิล์มแล้วก็ระบุลักษณะของฟันแต่ละคนไว้อย่างละเอียดแต่ปัญหาของกะโหลกนี้ก็คืออย่างที่บอกค่ะไม่มีฟันหลงเหลืออยู่แม้แต่ซี่เดียวทำให้หลักฐานชิ้นนี้ยังไม่สามารถส่งเสียงประกาศความจริงให้โลกรู้ได้ว่าเขาคือใครและเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่จากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ระดมกำลังหาหลักฐานเพิ่มเติมอีกครั้ง แต่น่าเสียดายค่ะที่ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่แล้วเท่ากับว่าตอนนี้สิ่งเดียวที่มีก็คือเสี้ยวกะโหลกปริศนาที่ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะในขณะนั้นแล้วก็เกิดอะไรขึ้นความหวังดูเหมือนจะค่อยๆดับมอดลง แต่ความช่วยเหลือที่ได้เข้ามาทันทีก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้ไปขอความช่วยเหลือพร้อมส่งหลักฐานไปให้ดร.อลิซาเบธ เบตเมอรี่หรือ เมเรียนะคะที่ฝนได้เล่าไปใน episode ก่อนหน้านะคะซึ่งเธอนั้นคือผู้เชี่ยวชาญในการสืบคดีลักษณะนี้หลังจากที่ตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะก็สามารถได้ข้อมูลเบื้องต้นว่าเจ้าของกะโหลกนี้คือหญิงสาวชาวยุโรปอายุอยู่ในช่วงประมาณวัยรุ่นถึงวัยกลางคนแต่สิ่งที่ชวนสยองก็คือเมื่อมองลงไปในรายละเอียดจะพบว่าด้านบนของกะโหลกนั้นมีรอยแผลขนาดมหึมาคาดว่าเกิดจากการใช้มีดขนาดใหญ่แทงลงไปอย่างแรงหนำซ้ำนะคะยังมีรอยถลอกหรือรอยรูดขีดทั่วกะโหลกบ่งบอกถึงการพยายามลอกหนังศีรษะออกมาในส่วนของขากรรไกรก็ถูกดึงออกจากโหนกแก้มแถมบริเวณเบ้าตานะคะก็มีร่องรอยที่ระบุว่ามีคนพยายามควักลูกตาของเหยื่อรายนี้อย่างทารุณนั่นเอง เป็นที่ชัดเจนว่านี่คือคดีฆาตกรรมแต่ถามว่าใครหรือตัวอะไรก่อเหตุสุดสะเทือนขวัญครั้งนี้ก็ยังไม่สามารถตอบได้ค่ะและผู้ก่อเหตุเองก็คงไม่ต้องการให้มีหลักฐานหลงเหลือจนสาวไปถึงตัวของเขาได้เขาถึงทำการอย่างโหดเหี้ยมเช่นนี้ถ้าเป็นร่องรอยของการกระทำของมนุษย์นะคะ จากหลักฐานที่มีค่ะดูเหมือนว่าคดีนี้จะจบลงอย่างไร้ซึ่งคำตอบแต่ พอมันเต็มไปด้วยคำถามนะคะว่าเจ้าของกะโหลกนี้คือใครเกิดอะไรขึ้นกับเหยื่อแล้วฆาตกรคนนี้คือใคร อะไรคือแรงจูงใจในการลงมือครั้งนี้แต่ทันใดนั่นเองค่ะดร.มาเรียนะคะก็ได้พบ เศษเนื้อของฟันใน ส่วนของกรามนะคะซี่สุดท้าย ที่หลงเหลือเอาไว้มีลักษณะผุพังพอสมควรซึ่งอาจเป็นเหตุให้คนร้ายเนี่ยมองข้ามฟันซี่นี้ไปเขาไม่ได้ถอนฟันซี่นี้ไปค่ะก็คืออย่างที่บอกว่าฟันเนี่ยถูกเลาะออกจนหมดแต่ว่ามันเหลือฟันกรามซี่สุดท้ายที่มันผุมันแมงแล้วอ่ะทำให้คนร้ายเนี่ยไม่ถอนฟันซี่นี้ทิ้งแสงแห่งความหวังก็มาพร้อมกับฟันกรามผุผุพังๆของเหยื่อเคราะห์ร้ายคนนี้ค่ะฝ่ายสืบสวนได้นำฟันกรามซี่นี้ไปตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อสืบคดีนี้อีกครั้งหนึ่งฆาตกรรมสยองนะคะสนองบันดาลโทสะก็เลยเกิดขึ้นค่ะ ทีมได้เล่าเหตุการณ์อย่างละเอียดนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ตำรวจไป สอบสวนอย่างที่บอกนะคะไปสืบสวนมาและสุดท้ายทีมก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ตำรวจก็ไปเชิญตัวเขามาทีมได้เล่าเหตุการณ์ว่าวันนั้นนะคะเขากำลังเล่นบอร์ดเกมอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเขานั่นแหละ แต่ กำลังอยู่ในสภาพมึนเมายาเสพติดทำให้เขานั้นเริ่มทะเลาะกันกับแฟนสาวของเธอเนี่ยของทิมเนี่ยอย่างรุนแรง เขาเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่เลยเผลอชกหน้าแฟนของเธอจนเลือดไหลนะคะ ทีน่าโมโหอย่างมาก และก็ลุกหนีไปล้างคราบเลือดในห้องน้ำส่วนทิมเนี่ยก็แยกตัวไปตกปลาและในขณะที่กำลังจะออกไปจากบ้านทั้งคู่ก็ประจันหน้ากันอีกครั้ง และเริ่มมีปากเสียงกันอีกรอบหนึ่ง ทิมซึ่งไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้อีกต่อไป ได้ตวัดปลายเบ็ดแหลมค่ะแทงเข้าไปที่ลำคอของแฟนสาว เบ็ดนั้นตวัดโดนเส้นเลือดใหญ่ขาดสะบั้น เลือดจำนวนมหาศาลพุ่งทะลักออกมาทำให้เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมานั่นเอง ตัวทิมเองก็ยอมรับว่าตอนนั้นเขาตกใจกลัวความผิดที่เกิดขึ้น เขามองดูศพก่อนจะตัดสินใจจัดการกับเธอ ทิมเลือกใช้วิธีที่เขาถนัดที่สุดเป็นความสามารถที่ติดตัวเขามาตั้งแต่สมัยที่เขาประกอบอาชีพเป็นนักแล่เนื้อค่ะ เขาจัดการชำแหละร่างกายของแฟนสาวออกทีละส่วน เริ่มจากหั่นศีรษะ แขนและขา พร้อมกับเลาะหนังผิวหนังออกทั้งหมด จากนั้นก็เริ่มผ่าเอาเครื่องในของเธอทิ้งลงชักโครก ซึ่งรวมไปถึงดวงตาที่ถูกควักออกมาจากเบ้าด้วยเช่นกันนะคะ เขาดำเนินการต่อด้วยการใช้ครีมเนี่ย ค่อยๆคีบแงะเอาฟันของแฟนสาวออกมาทีละซี่ทีละซี่จนหมด เพื่อไม่ให้เหลือหลักฐานแม้แต่เพียงชิ้นเดียว จากนั้นเขาก็นำกระดูกทั้งหมดเนี่ยทิ้งไว้ในป่า แล้วก็เริ่มตัดขากรรไกรกะโหลกออกเป็น2ท่อน แล้วก็โยนทิ้งแม่น้ำหลังจากนั้นนะคะ ตัวทิมเองก็บอกว่าเขานั้นรักทีน่า นี่คือคำพูดสุดท้ายนะคะของปีศาจที่น่ารังเกียจนะคะ ก็คือเขาก็พูดกับศพนั่นแหละว่าผมรักคุณนะทีน่า ทีมนี้ถือว่าเป็นฆาตกรเลือดเย็นในคดีนี้มากๆนะคะ เขาได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อตัดสินในคดีนี้ แต่ด้วยเงื่อนไขที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สัญญาเอาไว้นะคะ เขาจึงไม่ต้องรับโทษในข้อหาคดีฆ่าคนตายโดยเจตนา เขาถูกสั่งฟ้องใน3ข้อหานั่นก็คือฆ่าคนเพราะบันดาลโทสะ จงใจปิดบังหลักฐานและใช้ทรัพย์สินของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตเท่านั้นเอง โดย ในการเขียนคำสารภาพของเขา เขาก็ตำรวจเองก็บันทึกแล้วก็ลงรายละเอียดทุกๆถ้อยคำนะคะจากโทษทั้งหมดที่เขาถูกสั่งฟ้องไปทิมได้รับโทษจำคุก 12 ปีถึง 25 ปี ซึ่งถือว่าน้อยมากถ้าเทียบกับความโหดเหี้ยมของเขาค่ะ ที่ตัวเขาได้ทำลงไปนะคะหลังคดีความสิ้นสุดลงค่ะคนรอบตัวของทีน่าได้รวมตัวกันเพื่อประท้วงให้ศาลนั้นกลับคำตัดสินพิจารณาโทษของเขาอีกครั้งหนึ่งผู้ประท้วงเผยว่าปีศาจตนนี้น่าเกลียดน่ากลัวยิ่งกว่าปีศาจตนไหนสิ่งที่เขาได้ทำลงไปไม่สามารถให้อภัยได้สังคมจะสามารถรับคนแบบนี้กลับเข้าสู่สังคมและเดินร่วมกันหรือใช้ชีวิตร่วมกันได้จริงหรือแต่อย่างไรก็ตามค่ะศาลก็ไม่สามารถกลับคำตัดสินได้และคดีนี้ก็จบลงอย่างน่าเศร้าเมื่อพูดถึงความรักของทิมและทีน่านะคะเรื่องราวความรักของทั้งคู่ดูเหมือนจะงดงามราวกับนิยายค่ะทั้งคู่ได้เจอกันแถวแถวชานเมืองในตอนนั้นทีน่าทำงานอยู่ในร้านหนังสือและทิมได้เจอเขาเข้าแล้วก็ถูกชะตาก่อนที่ทั้งคู่จะคบหากันและให้กำเนิดลูกน้อยเป็นโซ่ทองคล้องใจในที่สุดบทเรียนสำคัญในคดีโหดเหี้ยมในครั้งนี้ก็คือความสำคัญของสิ่งเล็กๆที่ดูเหมือนจะไม่สำคัญค่ะจากคดีที่ ดูเหมือนจะไม่มีทางออกนะคะเพราะว่าเจอเพียงแค่เสี้ยวกะโหลกเท่านั้น ความหวังที่จะคืนความเป็นธรรมให้กับเจ้าของกะโหลกก็ดูเลือนลางเหลือเกินแต่ใครจะเชื่อว่ากุญแจสุดท้ายของคดีนี้ก็คือเศษเสี้ยวฟันผุๆพังๆซี่เดียวซี่เล็กๆนะคะที่นำไปสู่การจับกุมคนร้ายได้สำเร็จนี่ก็คืออีกหนึ่งคดีที่นำมาฝากกันนะคะกับ10นาทีคดีดังในวันนี้สำหรับวันพฤหัสวันศุกร์ก็ยังคงอยู่กันใน episode ของ คดีที่คนร้ายนั้นเลือกกระทำการกับศพอย่างเลือดเย็นนะคะมาฝากกันจะเป็นเรื่องราวของคดีไหนนั้นติดตามรับฟังกันได้ในวันถัดไปวันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาคุณผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ